และเพื่อเป็นการอุทิศทักษิณานุปทาน ให้แก่คุณโยมแม่สมบัติ จำปาขันผู้วายชน เพื่อเป็นการอุทิศทักษิณานุปทานทั้งหลายเหล่านั้น และเพื่อเป็นการฉลองศรัทธา แก่บรรดาศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ในวันนี้ คณะท่านเจ้าภาพ ได้อารับกำลังจิต รับกำลังใจ จากบรรดาญาติพี่น้อง ทั้งที่อยู่ในบ้านห้วยอุดมแห่งนี้ และทั้งที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด วันนี้ คณะท่านเจ้าภาพ ได้ปรารภการทำบุญอุทิศ ให้กับคุณโยมแม่ผู้วายชน ซึ่งการทำบุญอุทิศ ให้กับผู้วายชนเป็นต้นว่าคุณโยมแม่สมบัตินั้น เป็นการทำบุญที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าแม่ ขึ้นชื่อว่าพ่อ โดยเฉพาะแม่บังเกิดเกล้า พ่อบังเกิดเกล้า มีเพียงคนเดียว แม่อื่นๆอาจจะมีหลายแม่ เป็นต้นว่า แม่ยาย เป็นต้นว่าแม่ทูลหัว เป็นต้นว่าแม่ทัพนายกอง แม่เหล่านั้นมีหลายแม่ แต่แม่ที่เป็นผู้อุ้มท้อง แม่เป็นผู้ผู้ที่อุ้มท้องตลอดเก้าเดือน และเมื่อหลังจากคลอดมาแล้ว ได้อุปถัมภ์ ได้อุ้มชู ได้เลี้ยงดู ลูกๆทั้งหลาย มีแม่เดียว เป็นต้นว่าคุณแม่สมบัติจำปาขันของลูกๆเป็นต้น การทำบุญอุทิศโดยปรารภผู้วายชนผู้จากไปโดยเฉพาะโดยเฉพาะบุคคลผู้เป็นแม่ มีหลักธรรม มีหลักการอยู่สามอย่าง หนึ่ง กตัญญู สอง บูชา สาม อาลัย กตัญญู แปลว่าความรู้คุณ ที่ท่านทำแล้ว ที่แม่ทำแล้ว จะมาคู่กับคำว่ากตเวที ก็คือการรู้คุณท่านแล้วและกระทำคุณตอบแทน ในยุคสมัย ในช่วงเวลา ที่คุณแม่สมบัติยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ทำหน้าที่ของความเป็นแม่อย่างสมบูรณ์ ด้วยการอุ้มท้องลูก เมื่อลูกเกิดมาแล้วก็เลี้ยงดู เมื่อถึงเวลาที่ลูกจะมีคู่ครอง ก็จัดสรร ก็สนับสนุนการอยู่เรือนครองเรือนของลูกๆ และหน้าที่ของความเป็นลูก ของโยมผู้เป็นลูก มีสิ่งที่ปรากฏว่าเราผู้เป็นลูก เมื่อท่านเลี้ยงดูเรามาแล้ว เราก็กระทำคุณตอบแทน สอง ช่วยเหลือกิจการการงานของท่าน สาม ดำรงตนเป็นทายาทที่ดี ไม่เกกมะเรเกเร ไม่ก่อเรื่อง และประการสุดท้าย เมื่อท่านล่วงลับดับสังขารไปแล้ว ก็หมั่นทำบุญอุทิศ เป็นเฉกเช่นกับที่ลูกๆหลานๆกำลังกระทำอยู่ในขณะนี้ นี่คือความกตัญญู คือการระลึกถึง การนึกถึง นึกถึงอะไรโยม การระลึกถึงความรักความเมตตาที่ท่านเคยมี ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านเคยทำ ระลึกถึงคุณธรรมที่ท่านเคยบำเพ็ญ ระลึกถึงความร่มเย็นที่ท่านเคยประทาน นี่เองรวมเป็นกันว่าความกตัญญู ความระลึกถึง ซึ่งเมื่อระลึกถึงตรงนี้ได้ ก็จะสอดคล้องกับบทกลอนที่ว่า กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนใจมั่นกตัญญู นี่คือหลักข้อที่หนึ่งคือความกตัญญู สอง บูชา บูชาก็คือกะบูชาก็คือการยกย่อง ในทางพระพุทธศาสนา แบ่งสิ่งที่เราเราท่านทั้งหลายควรที่จะบูชาอยู่สามอย่าง หนึ่ง ปูชนียวัตถุ ก็คือวัตถุที่ควรบูชา สอง ปูชนียสถาน ก็คือสถานที่ที่ควรบูชา สาม ปูชนียบุคคล คือบุคคลที่ควรบูชา เป็นต้นว่า คุณโยมแม่สมบัติเป็นปูชนียบุคคลของลูกๆ เมื่อท่านล่วงลับดับสังขาร เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ลูกๆก็เชื่อฟังในการคำสั่งสอนในคำแนะนำของท่าน เมื่อท่านล่วงลับดับสังขารไปแล้ว ก็กระทำก็ทำกิจทั้งหลาย เพื่อเป็นการบูชาซึ่งพระคุณของท่าน ซึ่งการบูชาในวาระสุดท้าย เฉกเช่นนี้ เอ่อ เรียกว่าการบูชาด้วยบุญ หรือการบูชาด้วยทักษิณานุปทาน ในทางพระพุทธศาสนาเรากล่าวถึงสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องบุญ บุญในทางพระพุทธศาสนา หากโดยกว้างๆมีอยู่สิบ โดยย่อๆมีอยู่สาม ก็คือหนึ่งทาน สองศีล สามภาวนา ทานคือการให้ ทานคือการเสียสละของของตน เพื่อผู้อื่น เป็นต้นว่าเมื่อท่านล่วงลับดับสังขารไปแล้ว ผู้ที่เป็นทายาทลูกหลานเป็นเจ้าภาพ ได้ขวนขวายในการนำสรีระสังขารของท่าน มาตั้งบำเพ็ญกุศลณศาลาบำเพ็ญกุศลหลังนี้ ได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาสวดพระอภิธรรม ตอนเช้านิมนต์พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเช้า ตอนเพลนิมนต์พระคุณเจ้ามาฉันภัตตาหารเพล การถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและถวายจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายเหล่านั้น นี่คือการถวายทาน ประการที่สองศีล ก็คือการรักษากาย รักษาวาจาของตนให้เรียบร้อย ไม่ไปคึกคะนองทางกาย ไม่ไปคึกคะนองทางวาจา เป็นต้นว่าไม่ไปทำร้ายสัตว์ ไม่ไปฆ่าสัตว์ ไม่ไปเบียดเบียน ไม่ไปลักเล็กขโมยน้อย ไม่ไปผิดลูกผิดเมีย ไม่ไปโกหกมดเท็จพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ไม่ดื่มสุราและเมรัย นี่คือความเป็นปกติที่เรียกว่าศีล ศีลก็คือการรักษากายวาจาของตนให้เรียบร้อย สามารถที่จะกระทำได้ สามารถที่จะบำเพ็ญได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องสมาทาน โดยไม่จำเป็นที่จะต้องประนมมือรับจากพระ เพียงแค่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อย่างที่กำลังบำเพ็ญอยู่ อย่างที่กำลังกระทำอยู่ ก็คือสงบจิต สงบใจ สงบกาย สงบวาจา นั่งประนมมือ ฟังเทศน์อยู่ในขณะนี้ นี่เรียกว่าเป็นผู้มีศีล ประการที่สามภาวนา ก็คือการสงบจิต สงบใจ รักษาจิตรักษาใจเจริญจิตตภาวนา ของตนให้เรียบร้อย เรียกว่ามโนกรรม คืออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่รักษาใจของตนไม่ให้ไป ละโมบโลภมากอยากได้ของใครเขา ไม่ไปเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ไม่ไปอาฆาตเบียดเบียนพยาบาทปองร้ายเขา รักษาจิตรักษาใจของตน หรือ ที่ญาติโยมกำลังกระทำอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่กายวาจาของเราสงบของเราประนมมือนิ่ง ใจของเราก็ส่ง ไปตามกระแสแห่งธรรม ที่พระคุณเจ้าท่านได้สวดสาธยายพระอภิธรรมปิฎก ที่พระคุณเจ้าท่านได้สาธยายบทมาติกาบังสุกุล และที่พระคุณเจ้าท่านกำลังแสดงธรรมอยู่ในขณะนี้ รักษากายรักษาวาจาและรักษาจิตใจในลักษณะนี้เรียกว่าภาวนา เพราะฉะนั้นนี่คือการบำการทำบุญการหมั่นบำเพ็ญอุทิศอยู่เป็นเนืองนิด ประการที่สามอาลัย อาลัยแปลว่าเสียดาย อาลัยแปลว่าเสียดาย เพราะอย่างที่อาตมาภาพได้ปรารภเมื่อตอนต้นว่า แม่อื่นๆอาจจะมีหลายคน แม่ยายอาจจะมีหลายแม่ยายถ้าเกิดว่าแต่งงานไปสองรอบสามรอบ แม่ทูลหัวก็อาจจะมีสักสองคนสามคนก็เป็นได้ แต่แม่ผู้ที่เป็นผู้บังเกิดเกล้าพ่อที่เป็นผู้บังเกิดเกล้า มีคนเดียวมีแม่เดียวมีพ่อเดียว นี่เองปรารภ การกตัญญู บูชาและอาลัยในลักษณะนี้เช่นเช่นนี้ คณะท่านเจ้าภาพ และสัมพันธชนทั้งหลาย จึงได้ตั้งจิตจึงได้ตั้งใจหมั่นทำบุญอุทิศไปให้ท่านอยู่เป็นเนืองนิด และเมื่อกล่าว ถึงการทำบุญ การทำบุญนี้มีสองนัยยะมีสองประเภทมีสองอย่าง หนึ่ง ทำบุญเพื่อตนเอง สอง ทำบุญเพื่ออุทิศให้กับผู้จากไปเป็นต้นว่าโยมแม่สมบัติ การทำบุญเพื่อตนเองเป็นต้นว่าการทำบุญเพื่อหวังความสุขปรารถนาความ สุขปรารถนาความสงบปรารถนาความเจริญเพื่อตนเองนั่นคือการทำบุญเพื่อตนเอง การทำบุญเพื่ออุทิศให้กับผู้ตายก็มีเจตนาปรารภ ก็คือการอุทิศบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ถึงกับผู้ตาย ทีนี้เกิดคำถาม เกิดคำถามมาตั้งแต่ในสมัยครั้งพุทธกาลว่า การทำบุญที่เป็นการทำบุญอุทิศให้กับผู้ตายนั้น ผู้ตายจะได้รับหรือไม่อย่างไร การตั้งคำถามตรงนี้ไม่ใช่เพิ่งจะมีเกิดขึ้นนั้นทั้งหลาย แต่เป็นการตั้งคำถามเกิดข้อฉงนสงสัยมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลแล้ว ดังที่มีปรากฏอยู่ในหนังสือมังคลททีปนีแบบเรียนชั้นประโยคปตสี่และประโยคปตห้า ว่าการทำบุญอุทิศให้กับผู้ตายนั้นผู้ตายจะได้รับหรือไม่ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ดี พระอรหันตสาวกนักโบราณนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายก็ดี ชี้ออกเป็นสองนัยยะ สองนะโยม ชี้ออกเป็นสองนัยยะ หนึ่ง มีทั้งที่อยู่ในฐานะที่ได้รับ สอง มีทั้งที่อยู่ในฐานะที่จะไม่ได้รับ แบบไหนถึงจะได้รับ แบบไหนถึงจะไม่ได้รับ กล่าวคือว่า คนเราเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกหรือว่าสิ้นสิ้นชีวิตลงไปแล้ว หากว่ามีอกุศลกรรมเยอะกว่ากุศลกรรม เขาเหล่านั้นก็จะต้องตกไปสู่ทุคติ มีความเป็น มีความเป็นอสุรกาย มีความเป็นสัตว์นรกเป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าเขาเหล่านั้นมีบุญมาก มีบุญใหญ่ สั่งสมบุญสั่งสมบารมี อันเกิดจากการรักษาเบญจศีลหรือศีลห้า มากพอมากสมเป็นสมควร เขาเหล่านั้นก็จะไปบังเกิดอยู่ในบนสวรรค์ชั้นฟ้า ถ้าเขาเหล่านั้นเป็นต้นว่าคุณโยมแม่สมบัติจำปาขัน เป็นผู้สั่งสมบุญมาตลอดชีวิต เป็นผู้สั่งสมมาบุญอยู่เป็นเนืองนิด โยมแม่ก็จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า หากแม้ว่าคุณโยมแม่สมบัติเป็นเทวดานางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ ท่านจะอยู่ในฐานะที่จะไม่ได้รับบุญทานการกุศลของญาติโยม โยมอย่าเพิ่งแย้งตมานะ บอกว่าเอ๊ะพอโยมแม่บอกไม่ได้บุญเอ็นมหาทำไมเทศแปลกๆ บอกว่าโยมแม่อยู่ในฐานะที่จะไม่ได้รับ ก็เพราะว่าถ้าโยมแม่เป็นเทวดา โยมแม่จะไม่ได้รับบุญ มีนัยยะมีอุปมาเปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบง่ายๆโยม เทวดาถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเทวดา เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเจ้าสัวมีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านพันล้านนั่นคือบุญของเขา ส่วนเราเราท่านทั้งหลายขออภัยมนุษย์ขี้เหม็นของเช่นกับเราทั้งหลายนี่ เปรียบเสมือนกับยาจกเปรียบเสมือนกับคนยากคนจนบุญของเราเปรียบเสมือนกับทรัพย์สินของเราจะไปเปรียบเทียบจะไปเปรียบเทียบกับบุญ ของเทวดาอันเปรียบเทียบกับสมทรัพย์สมบัติของ เจ้าสัวเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านก็ย่อมไม่ได้ หลักความเป็นจริงแล้วผู้มีบุญมากเหล่านั้น ท่านย่อมไม่ปรารถนาท่านย่อมไม่ประสงค์ที่จะรับบุญของมนุษย์ปุถุชนที่ทำบุญอุทิศไปให้ คำถามต่อมาถามว่า ถ้าคุณโยมแม่ไปบังเกิดเป็นเทวดานางฟ้าเป็นผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ บุญทานการกุศลที่ ลูกๆหลานๆสัมพันธชนทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่วันวานจวบจนถึงปัจจุบันนี้จะไม่เสียหายจะไม่เสียเปล่าหรืออย่างไร ตรงนี้อาตมาภาพจะยังไม่ชี้ชัดชี้เจนว่าจะหายหรือไม่หายแต่จะขอเล่านิทานให้โยมฟังว่าสมมุติว่าโยม บ้านห้วยเราเนี่ย รู้ข่าวว่าจะมีแขกต่างบ้านแขกต่างเมืองมา เราท่านทั้งหลายก็เตรียมอาหาร บางคนหุงข้าวบางคนทำกับข้าวบางคนเตรียมน้ำเตรียมท่า แต่เผอิญแขกที่มาบ้านของเราเหล่านั้น เขาอิ่มแล้ว เขาอิ่มแล้วอิ่มข้าวแล้วอิ่มอาหารแล้วอิ่มน้ำแล้ว คำถามต่อมาคือ พี่น้องเราที่ขมีขมันขมักเขม้นในการเตรียมกับข้าวเตรียมอาหารในการต้องการที่จะรับแขกยังไม่ได้ทานข้าวยังไม่ได้ทานอาหารสุดท้ายแขกที่มาท่านอิ่มแล้วท่านไม่ปรารถนาจะกินแล้วอาตมาอยากจะถามญาติโยมว่าข้าวและกับข้าวเหล่านั้น ตกถึงใคร ก็ตกถึงแก่ คณะท่านเจ้าภาพพี่น้องเราชาวบ้านห้วยนี้แหละ ฉันใดก็ฉันนั้นท่านทั้งหลาย บุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลาย หมั่นตั้งจิตหมั่นตั้งใจทำบุญอุทิศไปให้ กับคุณโยมแม่สมบัติจำปาขันผู้วายชน หากแม้นว่าท่านเป็นเทพเทวานางฟ้า ไม่ประสงค์ไม่ปรารถนาที่จะรับบุญทานการกุศลของเราบุญทั้งหลายที่เรากระทำทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้น ก็ย่อมตกถึงแก่ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ณสถานที่นี้นั่นเอง พอพูดถึงเรื่องการทำบุญ นะ พอพูดถึงเรื่องการทำบุญ อาตมาภาพนี่อยากรู้เหลือเกินว่า พี่น้องเราชาวบ้านห้วยอุดมของเรานี่ มีใครมองพระเป็นบุรุษไปรษณีย์บุญไหม มีใครมองพระเป็นเคอรี่เป็นเฟรช เป็นบุรุษไปรษณีย์หรือเปล่า คือหมายความว่า เราอยากให้คนตายได้อะไร เราก็จะนำของสิ่งนั้นไปถวายพระ จริงไหมโยม เราอยากให้คนตายได้อะไร เราจะต้องนำของสิ่งนั้นไปถวายพระ ใช้ได้หรือไม่ อาตมาภาพจะขอเล่านิทานเป็นเรื่องสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่ง มีโยมคนหนึ่งชื่อโยมศรี ขออภัยถ้าเกิดว่าตรงนี้มีโยมศรี โยมศรีนี่แกมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอายุสิบห้าสิบหกเป็นสาวแล้ว นะ อายุสิบห้าสิบหกเป็นสาวแล้ว ยายศรีแกเผอิญช่วงโควิด ลูกสาวตาย ลูกสาวตายด้วยความที่มีลูกสาวอยู่คนเดียวยายศรีจึงรักลูกมาก คิดถึงลูกมาก คิดไปคิดอย่างขนาดไหนโยม คิดถึงขนาดเอาไปฝัน ฝันคืนที่หนึ่ง ฝันว่าลูกสาวอยากกินทุเรียน ไม่รู้ล่ะ ไม่ได้สนใจแล้วว่าหลวงพ่อเปิ้ลจะกินทุเรียนได้ ฉันทุเรียนได้หรือไม่ได้ ฝันถึงลูกสาวบอกว่าลูกสาวอยากกินทุเรียน พอฝันถึงลูกสาวอยากกินทุเรียน เช้ารุ่งขึ้นยายศรีก็ดันด้นไปหาทุเรียนมาถวายพระ แล้วก็ขยันขยอบอกว่าหลวงพ่อเจ้าขานิมนต์ฉันด้วยเจ้าข้าโยมจะถวายทำบุญอุทิศให้กับลูก เช้าวันแรกผ่านไปไม่เป็นปัญหา อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาฝันถึงลูกสาวอีกแล้ว ลูกสาวฝันลูกสาวบอกว่าลูกสาวอยากกินเย็นตาโฟ เช้ารุ่งขึ้นก็ไปหาก๋วยเตี๋ยวเย็นจะเย็นตาโฟน้ำสีชมพูมาถวายหลวงพ่อ บอกว่าหลวงพ่อเจ้าขานิมนต์ฉันด้วยเจ้าค่ะ โยมทำบุญอุทิศไปให้กับลูกสาวโยมผู้จากไป สองคืนแรกไม่ใช่ปัญหาเลยท่านทั้งหลาย แต่กลายมาเป็นปัญหาในวันดีคืนดีหรือไม่รู้ว่าวันร้ายคืนร้าย ลูกสาวอายุสิบห้าสิบหกฝันถึงลูกสาวอีกแล้ว ฝันว่ายังไงในคืนที่สาม ขออภัยไม่ได้ทะลึ่งตึงตัง ฝันว่าลูกสาวเป็นประจำเดือน แต่ไม่มีผ้าอนามัยใช้ โยมคิดดูตอนเช้าว่ะ ทั้งแบบมีปีกแบบไม่มีปีกซื้อไปถวายหลวงพ่อไม่รู้ว่าหลวงพ่อเปิ้ลหรือเปล่า ขยันขยอบอกว่าหลวงพ่อเจ้าขานิมนต์ใช้ด้วยเจ้าค่ะโยมทำบุญอุทิศให้กับลูกสาว นั่นเลยโยมเอ้ย พระเป็นบุรุษไปรษณีย์ อยากให้พระผีได้อะไรเอาของสิ่งนั้นไปถวายพระ ซึ่งความจริงเหล่านี้ไม่ใช่เลย สิ่งที่ บรรพบุรุษหรือผู้ที่จากไปของเราท่านจะพึงได้รับ ก็คืออาหารอันเป็นทิพย์ และอาภรณ์อันเป็นทิพย์อันเกิดจากการทำบุญอันเกิดจากการถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลทุกสิ่งทุกอย่างที่พระคุณเจ้า ท่านได้ฉัน ท่านได้ ขบฉัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นน้ำก็จะเป็นอาหารอันเป็นทิพย์ ผ้าบังสุกุลที่ท่านแขกท่านผู้มีเกียรติจะได้ทอดพระคุณเจ้าท่านจะได้พิจารณา นั่นแหละก็จะเป็น อาภรณ์อันเป็นทิพย์ นัยยะ การทำบุญก็มีนัยยะเฉกเช่นนี้ ในวันนี้ คณะท่านเจ้าภาพอันประกอบด้วยทายาทลูกหลานและสัมพันธชนทั้งหลาย ต่างมีจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็คือจิตที่จะ ความตั้งใจที่จะมาทำบุญอุทิศให้กับคุณโยมแม่สมบัติจำปาขันผู้จากไป เทศนาปริโยสานี ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอพลานิสงส์ อานุภาพอาอานิสงส์แห่งบุญทานการกุศลเป็นต้นว่าทาน ศีลภาวนา ที่คณะสัมพันธชนทั้งหลาย ได้ตั้งใจทำบุญอุทิศให้กับคุณโยมแม่ หากว่าโยมแม่อยู่ในฐานะที่พึงได้รับก็โปรดมาร่วมอนุโมทนา ในบุญทานการกุศลเหล่านั้นด้วยเถิดหากแม้ว่าคุณโยมแม่ไม่อยู่ในฐานะที่จะไม่ได้รับเป็นเทวดานางฟ้าก็จงอภิบาลประทานพรให้ลูกๆหลานๆสัมพันธสัมพันธชนทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุขเป็นผู้มีความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมขอให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จดังมโนรสเจตนาและขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุขอให้มีอายุยั่งยืนยาวนาน วันนะขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใสสุขะขอมีความสุขกายสบายใจ พละก็ขอมีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาเข้มแข็งแรงจงทุกท่านทุกคน อาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนาในปูชากถามา พอสมควรแก่กาลเวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการอาราชนี
นะโม